สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะแอนนาโพสต์แล้วหลังทนายกฤษณะโดนแม่ปลด แอนนาเพื่อนสนิทแตงโมโพสต์แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้แม่ของนักแสดงสาวแตงโมนิดาเปิดใจถึงกรณีปลดทนายกฤษณะว่าแม่ไม่เคยพูดว่าปลดเลยคุณแม่เปลี่ยนให้ทนายเดชามาเป็นทนายของแม่ในคดีแตงโม ส่วนนายกฤษณะจะช่วยทนายเดชาในออฟฟิศเท่านั้นจะไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆไม่ต้องเดินเอกสารหรือไปโรงพักโดยให้ทนายเดชาเป็นผู้สั่งการส่วนจดหมายแต่งตั้งนายกฤษณะเป็นทนายความก็ให้ยกเลิกไป ส่วนสาเหตุนั้นเพราะขัดคำสั่งคุณแม่ที่ห้ามไม่ให้ไปออกรายการและไปให้สัมภาษณ์ทั้งที่ไม่มีอะไรให้พูดแล้วแต่นายกฤษณะก็ยังไม่หยุดยังไปออกรายการซึ่งก็เป็นเรื่องคดีแตงโมทั้งนั้นโดยไม่ควรนำไปเผยแพร่ ล่าสุด 18 มีนาคม 65 แอนนาทีวีพูเพื่อนสนิทของแตงโมออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความสั้นๆผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังจากทนายกฤษณะโดนแม้ปลดว่าสงสารทนายนะแกคือคนที่พูดจนได้พิสูจน์รอบสอง อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ